สวัสดีครับโจณัฐเดชนะครับ ตอนนี้ผมเองก็อยู่นะครับในนะครับสถานที่เขาถ่ายทำของ Tomb Raider คือโจลี่แองเจลิน่า โจลี่นะครับนี่มุมนี้เลยนะครับในหนังนะครับ ก็มีโอกาสได้มานะครับ เพราะว่าผมคือโจณัฐเดชนะครับ ก็ต้องตามจอยเอ่อตามรอยของโจลี่นะครับโอเคได้ไหมปุ๊บปุ๊บนะครับนี่ก็จะเป็นพื้นที่ที่เขามีการถ่ายทำนะครับ แล้วก็คนมาถ่ายวิดีโอวิดีโอหรือมาจับกันจนแทบจะต้องติดผ้าแดงแล้วนะครับอ่ะไปดูส่วนถัดไปดีกว่าไปปุ๊บเราต้องไปล่าสมบัติกัน Tomb Raider ฝรั่งเยอะมาก
哦，这个是个著名的画。
โอ้ตอนนี้ผมเองลงกับคณะแล้วนะครับ ไม่เป็นไรครับ มุมนี้ไหมถึงมุมนี้ โอ้มุมนี้ก็สวยมากเลยนะครับแต่นักท่องเที่ยวทำไมเยอะอย่างนี้ ไปทางนี้กันเถอะอ้าวออกมาข้างนอกแล้ว อ้าวเราลงมาอยู่ที่ไหนวะเนี่ยอาจจะเข้าทางนี้เอาตายละผมต้องกระโดดเหมือนแองเจลิน่า โจลี่หรือเปล่าเนี่ยปุ๊บปุ๊บถึงจะกลับไปได้ตายแล้วหลง เอ้าออกมาทางเดิมหาทางออกกันนะครับ มืดละจุ๊บจุ๊บอ่าในที่สุดก็ออกจากเขาวงกตจนได้รอดตายแล้ว <laughs> สวยมากเลยนะครับ เพราะว่าสถานที่นี้เป็นสถานที่ที่ ต้นไม้กว่าหลายร้อยปีนะครับ ใหญ่เริ่มเทิมกับโบราณสถานที่อายุเป็นพันพันปีนะครับ ต้นไม้ก็แทรกแซงไปในช่องหินนะครับ ให้เป็นสถาปัตยกรรมที่พิเศษจริงๆอ้าวแล้วทางออกอยู่ไหนเนี่ยตามผมมานะครับ เอาละสิ ใหญ่จนหาทางออกไม่เจอเลย ตอนนี้เราอยู่ เหตุการณ์จริงสถานที่จริงหลงจริง ถ่ายเยอะเกิน เอาตายแล้ว เอา ทำไงดีอะ ไม่เป็นไรเรายัง พระสมบัติปุ๊บโดนปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ ฮ่า ในที่สุดเราก็ น่าจะเจอทางออกแล้วนะ มีรถ อ้าว working area อุ้ย โอ้ sorry ก็ หอบ อ่ะคนเยอะๆไปว่าผมไม่หลงแล้วนะครับ ที่สำคัญคือ แล้วทางออกอยู่ไหนนะ ได้เหงื่อไปไหม Exit way โอ้ หายละได้ละ เป็นวิดีโอเรียลลิตี้เลยนะครับเนี่ย เข้ามาในที่มืด อ้าวสวยละ ออกทางไหนอะ เอ๊ะ
Lo mató.
Ujú. Lo, in- lo invadió.
น่าจะทางนี้นะ แล้วแม่ก็ไม่มีแผนที่บอกด้วย อ้าว เข้าวนกลับมาที่เดิมมา Excuse me วิ่งเกือบตายวนกลับที่เดิมครับ Excuse me, exit way.
Yeah, exit.
Go there.
Yeah, this way.
Thank you. ไม่หลงแล้ว The Lost นะครับ In Cambodia โจอิมเกือบหลงครับ รอดแล้ว โอ้ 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 เออ นะ ไป ได้ไปจนไปจริงๆครับเหนื่อยมากหาทางออกเจอแล้วครับวนอยู่ห้าหกนาทีขอบคุณที่เป็นเพื่อนนะครับเดี๋ยวผมไปขึ้นรถก่อนไม่ไหวแล้วหอบมากร้อนด้วยแต่ครับบ๊ายบาย